สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องสาวหวึ่งแห่งลำน้ำชีนะคะเพื่อนๆจ๋า ไม่ได้พบกันนานเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆค่ะ วันนี้สาวหวึ่งจะมาแนะนำนะคะเพื่อนๆ เกี่ยวกับการถนอมอาหารนะคะ การเก็บอาหารสด ใส่ตู้เย็นใส่ช่องแช่แข็งนะคะเพื่อนๆ ก็จะสามารถทำให้อาหารสดของเราอยู่ได้นานหลายวันนะคะ เอ่อ บางคนอาจจะซื้ออาหารสดมาในปริมาณเยอะนะคะ อาจจะเป็นพวกหมูไก่กุ้งปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้สาวหวึงก็เอาหมูสับ มานำเสนอนะคะเพื่อนๆ การจัดเก็บหมูสับนะคะ ในช่องแช่แข็งเพื่อที่จะสะดวกในการทำอาหารนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆมีถุงซิป ก็จะดีเลยนะคะ เราจะนำถุงพลาสติกนี่ค่ะ ถุงแกงนี่ค่ะ มาบรรจุ หมูสับนะคะ เราก็ตักหมูสับใส่ถุงที่เราต้องการเลยนะคะ ตัวนี้ เอ่อ ตัวอย่างนี้ค่ะ สาวหวึ่งจะใส่ในปริมาณที่ พอ เอ่อ พอเหมาะ หรือว่าพอสำหรับการทำอาหารแต่ละครั้งนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใส่มากใส่น้อยก็ได้เลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะแบบ ทำกับข้าวเยอะ ทำกับข้าวน้อย หรือว่าจะแบ่งใส่ถุงเล็กๆ แล้วก็เอาออกมาใช้หลายๆถุงก็ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเนี่ยค่ะ พอเราบีบใส่ พอเราเอ่อตักใส่ถุงเสร็จแล้วก็บีบให้มันแบนๆตาม รูป ของถุงนะคะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปใส่ช่องแช่แข็งเนี่ยค่ะ มัน มันจะ เอ่อ เขาเรียกยังไงอะ มัน มันจะ เอ่อ สะดวกในการวาง ในแพ็กเกจที่เราจะวางใส่ช่องแช่แข็งนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ใส่ถุง ที่สองที่สามไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า หมูของเราจะหมดนะคะ เนี่ยค่ะ ตักใส่ปริมาณพอเหมาะค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าที่ใส่ เอ่อ ปริมาณเท่านี้ใช่ไหมคะเพื่อนๆ มันจะสะดวกตอนที่เราเอาออกมา ถ้าเราเอาออกมาจากช่องฟรีซ ประมาณ ห้า นาที น้ำแข็งก็ละลายแล้วเราก็สามารถประกอบอาหารทำอาหารได้แบบอย่างรวดเร็วอะค่ะ เพราะปกติ ถ้าเรา ซื้อมาแล้วใส่ในฟรีซเลยใช่ไหมคะ ช่องแช่แข็งเลย มันจะเป็นก้อน แล้วทีนี้เราจะทำกับข้าวก็จะใช้เวลานาน เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อน อันนี้อาจจะทำให้เสียรสชาติไปนะคะ ถ้าทำแบบปริมาณที่พอพอดีที่เราทำกับข้าว มันก็จะทำให้สะดวกมากขึ้นค่ะเพื่อนๆจ๋า ลองทำดูนะคะ เพื่อนๆคะ หลังจากที่เราบรรจุใส่ถุงเสร็จนี่นะคะ เราก็เอามาเรียงนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมภาชนะสำหรับใส่ช่องแช่แข็งไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียงไว้เลยนะคะเพื่อนๆ เรียงเลยค่ะ ตามที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมภาชนะสำหรับใส่ช่องแช่แข็งกันนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีทัปเปอร์แวร์ แต่ว่าสาวหวึ่งก็ใช้เป็นกล่องธรรมดานี่แหละค่ะเพื่อนๆ เราก็เรียงหมูแต่ละถุงเนี่ยค่ะ เรียงเรียงทับๆกันไปนะคะ เรียงไปเรื่อยๆจนหมดค่ะเพื่อนๆ อันนี้สาวหวึ่งซื้อหมูสับมาประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ แต่ว่าก็ใช้ออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะคะ ส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้สำหรับทำอาหารในครั้งต่อไปนะคะ ก็จะได้ประมาณหก หกเจ็ดถุงเนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทำเป็นถุงเล็กๆน่ารัก ใส่ช่องฟรีซไว้ก็จะสามารถอยู่ได้หลายวันเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ